เพิ่งจะไปรวมทีมกับแจ็คสันหวังในการเตะฟุตบอลมาครับสำหรับพระเอกหนุ่มออกัสวชิรวิชญ์ก็ลุยงานอีเวนต์ต่อเลยฮะล่าสุดเนี่ยทีมข่าวคมบันเทิงของเรานั้นนะครับก็ได้โอกาสพูดคุยแบบเป็นกันเองกับพระเอกหนุ่มคนนี้ จนทราบว่าเห็นงานแน่นแบบนี้เนี่ยก็มีช่วงเวลาที่ออกัสนั้นหมดแพชชั่นในการทำงานด้วย จนต้องกลับมาดูแลตัวเอง เกิดอะไรขึ้นกับหนุ่มคนนี้ติดตามกับคมบันเทิงครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงคุณภาพนะฮะสำหรับพระเอกหนุ่มออกัสวชิรวิชญ์ไพศาลกุลวงศ์ดารานักแสดงขวัญใจมหาชนชาวไทยฮะที่ละครอีกหนึ่งเรื่องของปีอย่างรักสุดใจยัยตัวแสบในบทของพี่เทียนนั้นก็กระแสดีอย่างมากจนแฟนละครนั้นถนัดเรียกชื่อในละครมากกว่าชื่อออกัสซะอีกฮะเพราะว่าอินกันเต็มที่ครับล่าสุดเนี่ยทีมข่าวคมบันเทิงของเรานะฮะก็เพิ่งไปเจอกับหนุ่มออกัสมาในงานอีเวนต์จึงมาอัปเดตเรื่องงานในอนาคต ซึ่งเจ้าตัวชี้ครับว่า plan งานหลังจากนี้นั้นนะฮะจะมีความคิดว่าต้อง balance มากขึ้นเพื่อสุขภาพตนเองครับ
ตอนนี้ทำงานหนักขนาดไหนครับพี่ออกัส
ตอนนี้เพิ่งปิดกล้องไปก็ตอนนี้ค่อนข้างได้พักบ้างใช่ครับแต่ว่าอีก ประมาณอีกไม่กี่อาทิตย์อีกไม่กี่วันเนี่ยครับ
อืม
ก็จะมีเปิดกล้องเรื่องใหม่แล้ว
แล้ว
ใช่แล้วกัสก็เหมือนมีแนวคิดใหม่ครับว่าอาจจะแบบรับทีละเรื่องหรืออะไรประมาณนั้นใช่เพื่อให้เราได้พักผ่อนด้วยได้ใช้ชีวิตด้วยเพราะทำงานหนักอย่างเดียวมันเครียดใช่ครับผมทำงานอยู่ในวงการมาน่าจะ8-9 ปีแล้วแล้วก็แบบที่ผ่านมา ก็คือแทบไม่ได้พักเลยบางทีก็ถ่าย3เรื่องติดอย่างเงี้ย คือมีเวลาแค่นอน ซึ่งนอนก็น้อยด้วยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันหนักเกินไปจน มันเครียดนะครับใช่หาตัวเองไม่เจอหมด passion ในการทำงานอะไรเงี้ยใช่ต้อง ไม่หยุดแต่ว่าเราพัก หยุดแบบไม่หยุดแต่ว่าเราพักมากกว่าใช่ใช่หาวิธีแก้
นอกจากนี้ฮะออกัสเผยครับว่าหลังจากนี้นั้นจะมีละครอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังรอออกอากาศนะฮะเป็นละครแนวพีเรียดที่อยากให้แฟนๆนั้นได้รอติดตามกันเพราะว่าเรื่องนี้นะฮะคือเหมือนกับการคืนกำไรให้กับแฟนๆเพราะด้วยการเล่นเป็นชาวต่างจังหวัดอาชีพทำไร่ทำสวน ก็ไม่ค่อยได้ใส่เสื้อผ้าเท่าไหร่ เรียกว่าฟิตเต็มที่และก็ฟิตมากๆเลยทีเดียว ควรค่าแก่การรอคอยมากๆ เพราะว่าครบรสจริงๆครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ